โอเคนะฮะ สวัสดีฮะ วันนี้อยู่กับผมมูนนะฮะ วันนี้ผมจะมา เอ่อ สอนบิว ธาตุไม้นะฮะ ที่ผมใช้อยู่ ในตอนนี้ฮะ ไปดู DPS กับหุ่นไม้กันได้นะฮะ คือตอนนี้ถ้ากดผมยิงตอนนี้ก็คือ DPS ที่ได้ มันยังไม่สุดนะฮะ เราต้องยิงไปเรื่อยเพื่อเก็บ อ่า stack ของอันโดให้ได้ครบ ยี่สิบวันถึงเราจะแรงขึ้น ผมก็จะแรงประมาณนี้นะครับ สี่ล้าน บางทีก็ดีดขึ้น ห้าล้านบ้างแล้วแต่ทีนะฮะ โอเค ตีหุ่นไม้ผมว่ามันเทียบอะไรไม่ค่อยได้นะ จริงๆนะ ถ้าอยากรู้ผมว่าไปตีบอสดีกว่า โอเค ผมจะไปตีบอสให้ดูครับ อันนี้คือ บิวที่ผมทำมานะ โอเค เอาเป็นบอสธาตุน้ำก่อนนะฮะ เอา สามสิบวิอ่ะ บอสธาตุน้ำ เนี่ยฮะ หกล้าน แปดล้าน อันนี้คือบอสที่มันแพ้ธาตุไม้นะฮะ stack อันโดยังไม่ถึง ยี่สิบเลย stack อันโดได้แค่ สิบหกนะฮะ อ่ะ สิบหก อ่ะ stack อันโด ยี่สิบ ดูได้ไหมนะฮะ ขึ้นมา สิบ ล้านเลยนะฮะ ถ้าเกิดเก็บ stack ครบนะ ต่อมา เป็นบอสไม้นะ ธาตุไม้กับไม้เจอกันดูผมจะตีได้เท่าไหร่ ห้าล้าน ห้าล้านแปด หกล้านสาม หกล้านหก หกล้านเจ็ด ว้าว ระเบิดอาจขึ้น แปด ล้านเลยเนี่ย แต่ยังไงมันก็ตีไม่แรงเท่าตีธาตุน้ำหรอก มาดูธาตุไฟกัน ธาตุไฟตี น่าจะได้ไม่เยอะนะครับ น่าจะอยู่ที่ สามแสน จริงด้วย สามแสนนะ ก็ประมาณนี้แหละฮะ โอเค เดี๋ยวไปดู status ผมก่อนเลย อย่างแรกไป status ของผมคร่าวๆนะครับ ค่า cri สามร้อยสี่สิบสอง damage cri หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ อัตรา cri เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โจมตีไม้ แปดร้อยห้าสิบสี่ ทะลุเกราะ สองร้อย เอ้ย สองพันหกร้อยยี่สิบแปด damage บอส แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โจมตีทั่วไป ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ damage skill สี่เปอร์เซ็นต์ damage โล่ โล่บอสสีที่เป็นสีขาวนะฮะ สิบหกจุดสาม พลังงาน rune ไม้ แปดร้อยสามสิบสอง นะฮะ ป้องกันผมหมื่นหนึ่ง โอเค เรามาดูบิวที่ผมใช้เลยนะ อย่างแรกเลยก็คือทรงผมเกรียนนะครับ ทรงผมเกรียนก็คือมัน เมื่อเลือดเรามากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าค่าโจมตีของเรานะครับ จะเพิ่มอีก ห้าร้อย ซึ่งผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะ ถ้ามีอย่างอื่นก็จะดีกว่าเยอะเลย แต่ผมยังไม่ได้ไง ผมจะใช้ตัวเนี่ยสายรุ้งอะ ค่าโจมตีเกิน หนึ่งพันแปดร้อย ทำให้โบนัส damage เพิ่มขึ้น ต่อมาก็คือผ้าคลุมรอยเลือดนะครับ ผ้าคลุมรอยเลือดทุกหนึ่งวิ เลือดเราจะลดนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราจะได้โบนัส damage โจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต่อมาเสื้อนอกสาวกนะครับ ลดเกราะไป ยี่สิบห้า แล้วก็เพิ่มค่าโจมตีให้เรา ห้าร้อย นะฮะ ต่อมาก็เป็นเสียงกระดิ่งอรุณนะฮะ สร้อยคอ เมื่อ เอช พี ปัจจุบันสูงขึ้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage critical เพิ่มขึ้น สามสิบห้า ความรู้สึก เอ่อ แปดสิบห้า เหมือนเท่ากันเลยครับ เท่ากับหัวทรงผมเกรียน ต่อมาแหวนต้านหานะฮะ ทุกครั้งที่ปล่อย skill จะได้รับละโมบหนึ่งชิ้น ก็เหมือนว่า ทุกครั้งที่เราใช้ skill หนึ่งครั้งครับ มันจะเก็บ stack หนึ่งอัน ทำให้ โบนัส damage เพิ่ม ศูนย์จุดห้า แล้วก็ มันทุกทัก เอ้ย ทุกทัก ทุกๆหนึ่งครั้ง ตอนที่เราปล่อย skill ก็มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลบ debuff ทั้งหมด เอ้ย ลบ buff ทั้งหมดครับ ที่เราเก็บ stack มา มันจะลบไปเหลือศูนย์แล้วนับใหม่ ต่อมารองเท้าฝึกวิชานะครับ เพิ่มความเร็วโจมตี ยี่สิบห้า damage ทั่วไป เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไปดูการ์ดที่ผมใช้นะฮะ หนึ่ง เคซูเซปเตอร์นะฮะ ตอนนี้ก็ไม่สีดาวนะ ผมไม่รู้จะใช้การ์ดอะไรดีเลยใช้เคซูดีกว่า เน้นเป็นโจมตีนะฮะ ถ้าเป็นช่วง อ่า เป็นพวก armor นะฮะ เน้นโจมตีให้หมดเลยนี่ฮะ นักรบหินคลึง โจมตี โจมตี แล้วทางฝั่ง อ่า ประดับนะฮะ เน้นโจมตีไม้ เห็นไหมฮะ King Favor โจมตีไม้ ซาลาเปานักเวท แล้วก็อันสุดท้ายฮะ armor ปีศาจหูแดง เพิ่มค่าโจมตีนะฮะ ดีมากเลย ต่อมาการ์ดหลักสามใบ อันโด อันนี้การ์ดสำคัญนะครับ ต้องมี ทุกครั้งที่เราเก็บ stack หนึ่งครั้งนะฮะ <coughs> ไอตรงนี้นะ ทุก มันเรียกว่าอะไรอะ สัมผัสน้ำแข็งนะครับ เราจะได้ damage เพิ่มขึ้น ต่อมาอาจารย์เหมียว ทุกครั้งที่เราใช้ skill นะครับ มันจะเพิ่ม ทุกครั้งที่เราใช้พลังงานฟื้นฟู skill ก็คือ เหมือน skill เถาวัลย์นะครับ เรากดใช้แล้วเราจะได้รับ เอ้ยไม่ใช่ดิ เรากดใช้แล้วมันจะสร้าง damage เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ห้า วิ พอมันสีดาวมัน ใช้ skill ที่ไม่ใช่พลังงานฟื้นฟู แล้ว damage เพิ่มขึ้น สิบ วินะครับ อะไรวะ ทำไมต้องลิ้นพันกัน เมื่อเราใช้แล้วนะครับ จะสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก สิบ วิ ต่อเนื่อง ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ต่อเนื่อง ห้า วิ ผมไม่แน่ใจว่ามันทับกันเป็น ยี่สิบ เปล่า หรือทำได้แค่ สิบ แต่ผมว่าน่าจะ ยี่สิบ แหละ เพราะมันเป็นสี่ดาวกับสองดาวไง ต่อมานะครับ ช่างเหล็กโดเรียน ทุกครั้งที่เราโจมตี จะสร้าง damage และไม่เกิด crit damage โจมตีทั่วไป สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย จะไม่เกิด cri และ damage โจมตีทั่วไปเราเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ต่อเนื่อง หนึ่ง วิ ซ้อนได้มากสุด ยี่สิบ ชั้น ก็คือ สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ชั้นก็คูณไปครับ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็ถือว่าเยอะนะ แล้วก็อย่าอัพให้เป็นสี่ดาวนะครับ ถ้าอัพสี่ดาวมันจะไม่เกิด cri อีกเลย แต่ว่าจะสร้าง damage เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การ์ดก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ไปดูตรง rune rune แปดร้อยนะฮะ ตรงหัวเป็น damage cri ผ้าคลุม damage cri เสื้อเกราะเป็นพลังงาน rune ไม้ครับ รองเท้าพลังงาน rune ไม้ อันนี้ก็เป็น damage บอสนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น damage บอสก็ได้ แต่ผมขาด cri เลยใส่ค่า cri แทน ผมยังไม่มี damage บอสดีๆ ตรงนี้จะเป็น damage cri นะครับ ทั้งแถวเลย ต่อมาก็เป็นทะลุเกราะ กาจะทำทั้งแถวเหมือนกัน ตัวนี้ก็ damage โล่นะฮะ อันนี้หลุดมาเป็นค่าโจมตีเฉยเลย พลาดมาก อันนี้ก็เป็นต้านไฟ ต้านน้ำ ต้านไม้ แล้วแต่เราจะใส่ครับ ผมใส่ต้านไฟกับต้านไม้ อันนี้เป็นค่า cri นะ อันนี้เป็นเกราะ เกราะเฉยๆเลย นะฮะ เซตผมก็จะประมาณนี้ครับ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ skill ที่ต้องใช้ก็มี จิตแทนปลา ระบำเถาวัลย์ high speed แล้วก็ ลมหนาวนะฮะ ประมาณนี้ฮะ ลองไปตามๆกันดูนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดใครแบบ ไม่รู้จะจะทำยังไงดีนะ ผมแนะนำให้ไปดูที่หนึ่งเขานะ เนี่ย เข้ามาในบอสโลกนะฮะ แล้วก็ดูชาร์ตอันดับ ดูอันดับหนึ่งนะฮะ เนี่ย ดูตามเขาเอาเป็นแนวทาง เราดูตามกันได้ฮะ ง่วงเหมือนเดิม ชอบบัตรคลิปก่อนนอนตลอด โอเคนะ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปสอนบิวนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนครับ เจอกัน